ขออนุญาตคุยด้วยหน่อยได้ไหมคะ
ครับ
ว่าวันนี้ทางกรรมาธิการมาชี้เรื่องอะไรบ้างอะคะ
ครับคงเดี๋ยวทางด้านกรรมาธิการคงจะมาชี้แจงเองนะครับใน
ค่ะ
เรื่องเพิ่มเติมนะครับเราคงไม่ได้อธิบายอะไรนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ แล้ววันนี้ได้มีการแบบชี้แจงอะไรเพิ่มเติมกับกรรมาธิการเพิ่มบ้างไหมคะ
ก็ไม่ได้ชี้แจงอะไรเพิ่มเติมนะครับน่าจะเป็นการให้ข้อมูลตามที่ได้แจ้งไปแล้วนะครับ
ค่ะ ในประเด็นที่มีหลายคนสงสัยว่าตกลง CPF ส่งซากปลาหมอคางดำไปแล้วหรือยังคะ หรือว่ามีภาพหลักฐานปรากฏบ้างไหมคะว่าเราได้มีภาพณตอนที่เป็น
ระวังเนาะ
ณตอนที่ช่วงเกิดเหตุอะค่ะ
เอ๊ะ
ท่านจะไปทางไหนอะคะ
ผม
ไปลิฟต์หรือเปล่า
ทางนี้อ่ะมันเนี่ยก็เราเขาคงชี้แจงตามที่เคยเรียนไปแล้วนะครับไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมครับ
มีความเป็นไปได้ไหมคะว่าที่นี้ที่ CP มีคนสงสัยว่าเรื่องภาพแบบยังไม่เคยปรากฏมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเราจะมีการแบบเปิดเผยภาพเป็นหลักฐานบ้างไหมคะจะได้แบบ
อ๋อภาพก็เป็นไปตามที่ได้แจ้งนะครับว่าภาพบางภาพอาจจะมีการ
คลายข้อสงสัย
อาจจะพูดมากไม่ได้นะครับว่าอาจจะมีการที่บางท่านเอาภาพที่ไม่ถูกต้องนะครับเราคงต้อง
ค่ะ หมายถึงว่าซากภาพปลาที่บอกว่าได้มีการแบบส่งให้ทางกรมประมงไปแล้วอะค่ะ
ครับเราก็คงยืนยันแหละครับว่าเราส่งให้กรมประมงไปแล้ว
มีภาพเป็นหลักฐานด้วยไหมคะท่าน
ครับก็คงเป็นลักษณะของการแจ้ง